แม่สิตางค์มีความพอใจหลังจากขึ้นเขียงศัลยกรรมผิวหน้าที่เรียบเนียนแล้วค่ะ เชื่อว่าหลายคนนั้นคงจะติดตามความเคลื่อนไหวของนักแสดงชื่อดังอย่างแม่สิตางค์ที่ตอนนี้กำลังทำศัลยกรรมชุดใหญ่เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองใน Instagram ก็มีการอัปเดตภาพให้แฟนคลับติดตามกันเรื่อยๆค่ะ ก่อนในทางด้านของโรงพยาบาลเองก็ออกมาเผยคลิปความเคลื่อนไหว เป็นการอัปเดตใบหน้าของแม่สิตางค์สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะว่าดูสวยและดูดีกว่าที่คิดค่ะ ล่าสุดนี้วันที่ 28 มิถุนายน แม่สิตางค์ออกมาเผยภาพสิ่งที่ได้เห็นตอนนี้เนี่ยคือใบหน้าที่เรียบเนียน และดูสวยสมกับที่ยอมเจ็บตัวเพื่อความสวยครั้งนี้จริงๆ จะเป็นยังไงสำหรับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มาติดตามกันค่ะ